ของอบจ.ให้เกิดประโยชน์กับเมืองโคราชคนโคราชอย่างสูงสุดผมขออาสาทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับพี่น้องชาวโคราชมาร่วมกันทำงานให้เมืองโคราชกลับมาคึกคักอีกครั้ง
ตื่นสายโคราชพื้นที่ผู้นำอีสานกับนายกแก้วด๊ะดาดเบอร์ 4อันพังน้ำแล้งน้ำท่วมอย่างเป็นระบบเชิดชูสืบสานต่อยอดพัฒนาเศรษฐกิจจากภูมิปัญญาของแต่ละท้องถิ่นงานด๊ะดาด32 อำเภอเที่ยวโคราชใหม่อย่าปล่อยให้โคราชเสียเวลาและเสียโอกาส
เราตอนนี้กำลังออกพื้นที่ทุกแห่งทุกอำเภอครับ ครับ
ที่ผ่านมาได้รับเสียงตอบรับดีไหม
ก็ มีเสียงตอบรับครับ
และ
เสียงตอบรับอย่างมากเลยครับตอนนี้ไปที่ไหนเนี่ยเขายิ้มให้เราตลอดครับ
นโยบายเร่งด่วน4ข้อ5ข้อที่ไปนำเสนอเนี่ยชาวบ้านโดนใจชาวบ้านหรือเปล่า
ครับ นโยบายของเรานั้นตรงกับ งานของเราที่จะทำให้กับท้องถิ่นฉะนั้นการตอบสนองนั้นครับเขาพอใจมากครับทุกเรื่องนะครับที่เราทำที่เราเสนอไป มันตอบสนองโดยตรงกับ วิถีชีวิตของคนทุกคนด้วยนะครับ
ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในอบจ.ที่ผ่านมาเช่นเรื่องของถนนหนทางเรื่องของอะไรเนี่ยแผนการบูรณาการของเฮียแก้วมียังไงบ้างเนี่ย
ครับ เราเคยทำเอาไว้ดีหมดทุกอย่างแล้วนะครับตอนที่สมัยผมเป็นนายกอบจ.10 ปีที่ผ่านมานะครับแต่ว่าพออีก12 ปีนั้นเราไม่ได้เข้ามานั้นถูก ปล่อยปละละเลยนะครับมากจนจะทำให้ทุกอย่างมันนิ่งแล้วก็ทรุดโทรมแล้ววันนี้นะครับจะกลับเข้ามาขอให้พี่น้องประชาชนเลือกผมนะครับวิฑูรเบอร์ 4แก้วด๊ะดาดนะครับเข้ามาทำงานตรงนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้บ้านเมืองของเราเจริญ สู่การท่องเที่ยวและก็สนุกสนานคึกคืนกลับมาสู่พี่น้องประชาชนอีกครั้งครับ